โอเค พอแล้วเอารถมาจอด เก็บรถแล้ว bye bye เจอกันใหม่ครับพี่บอกว่า นั่งดีๆนั่งดีๆ เข็นนี่ <laughs> คนนั่งนี่นั่งสบายใจฉ่ำเลย เป็นเด็กดีขึ้นมาทันที ช่วยเปล่าพี่อยากเห็น นั่งรถเข็นเหรอ ตก เหงื่อแตกเหงื่อแตน ตามลูกชายค่ะ นางชอบรถคันนี้มากเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ เข็นนี่ <laughs> คนนั่งนี่นั่งสบายใจฉ่ำเลย เป็นเด็กดีขึ้นมาทันที โอเค พอแล้วเอารถมาจอด เก็บรถแล้ว bye bye เจอกันใหม่ครับพี่บอกว่า นั่งดีๆนั่งดีๆ เข็นเข็น นั่งดีๆนั่งดีๆ เข็นเข็น โอเค พอแล้วเอารถมาจอด เก็บรถแล้ว bye bye เจอกันใหม่ครับพี่บอกว่า พี่คะ ร้อนค่ะไปยืนตากแดดมาร้อน ก็เลยเข็นนางมาอยู่หน้าร้านค่ะ จะได้เย็นๆ นั่งดีๆนั่งดีๆ เข็นเข็น เหงื่อแตกเหงื่อแตน ตามลูกชายค่ะ นางชอบรถคันนี้มากเลย ช่วยเปล่าพี่อยากเห็น นั่งรถเข็นเหรอ ตก เหงื่อไหลไข้ย่อย เหงื่อแตกเหงื่อแตน ตามลูกชายค่ะ นางชอบรถคันนี้มากเลย ช่วยเปล่าพี่อยากเห็น
ชอบเหรอชอบนั่งรถเข็นเหรอ ฮะ นั่งรถเข็นเหรอ
ตบ ทีทุจ้าด้วยทุจ้าด้วยทุจ้าด้วย ตบมือ bye bye เจอ นั่งดีๆนั่งดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ ทีทุจ้าด้วยทุจ้าด้วยทุจ้าด้วย ตบมือ bye bye เจอ เอาดีๆนะรถหงายนะ นั่งดีๆนั่งดีๆ เอานั่งดีๆเด้อตกเด้อ นี่พี่เขาจะกลับบ้านแล้ว นี่ของเข็น
นั่งเรียบร้อยเลยไม่สนเลยเว้ย
เหงื่อไหลไข้ย่อย เอาดีๆนะรถหงายนะ เข็นนี่ คนนั่งนี่นั่งสบายใจฉ่ำเลย เป็นเด็กดีขึ้นมาทันที ช่วยเปล่าพี่อยากเห็น
ชอบเหรอชอบนั่งรถเข็นเหรอ ฮะ นั่งรถเข็นเหรอ
ตก รถเล่นนะคะ ดีเด้อตกเด้อ นี่พี่เขาจะกลับบ้านแล้ว พี่บอกเข็นช่วยเปล่าพี่อยากเข็น
ชอบเหรอชอบนั่งรถเข็นเหรอ ฮะ นั่งรถเข็นเหรอ
ตก เหงื่อแตกเหงื่อแตน ตามลูกชายค่ะ นางชอบรถคันนี้มากเลย โอเค พอแล้วเอารถมาจอด เก็บรถแล้ว bye bye เจอกันใหม่ครับพี่บอกว่า ช่วยเปล่าพี่อยากเห็น
ชอบเหรอชอบนั่งรถเข็นเหรอ ฮะ นั่งรถเข็นเหรอ
ตก เหงื่อแตกเหงื่อแตน ตามลูกชายค่ะ นางชอบรถคันนี้มากเลย ดีเด้อตกเด้อ นี่พี่เขาจะกลับบ้านแล้ว พี่บอกเข็นพี่ค่ะ ร้อนค่ะไปยืนตากแดดมาร้อน ก็เลยเข็นนางมาอยู่หน้าร้านค่ะ จะได้เย็นๆ เอานั่งเข็นนี่ <laughs> คนนั่งนี่นั่งสบายใจฉ่ำเลย เป็นเด็กดีขึ้นมาทันที บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเร็ว บ๊ายบายดิ อุ้ยยะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านเลยนะคะ กันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ พี่ค่ะ ร้อนค่ะไปยืนตากแดดมาร้อน ก็เลยเข็นนางมาอยู่หน้าร้านค่ะ จะได้เย็นๆ ดีเด้อตกเด้อ พี่เขาจะกลับบ้านแล้ว นี่ของเข็น เหงื่อแตกเหงื่อแตน ตามลูกชายค่ะ นางชอบรถคันนี้มากเลย
เรียบร้อยเลยไม่สนเลยไหม
มีอะไรแค่ย่อยโอเคทุจ้าด้วยทุจ้าด้วยทุจ้าด้วย ตบมือ bye bye เจอ
เรียบร้อยเลยไม่สนเลยไหม
มีอะไรแค่ย่อยดีเด้อตบเด้อ พี่เขาจะกลับบ้านแล้ว นี่ของเข็น นั่งดีๆนั่งดีๆ